สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้นั้นต้องมีช่วงใหม่เกิดขึ้นมาแล้วนะครับท่านผู้ชมถามว่าช่วงอะไรช่วงข่าวเด่นในอดีตนะครับโดยสถานการณ์ก็มีหลายต่อหลายเรื่องครับท่านที่จะเอามาร้อยเรียงแถลงเรียนบอกวันนี้โดยเรื่องของโจนูโวก็ยังไม่จบนะครับท่านผู้ชมโดนทัวร์ลงนับหมื่นกันเลยทีเดียวสาเหตุก็มาจาก Facebook ปลอมอีกแล้วครับท่านโดยประเด็นของโจนูโวนี้ก็คาราคาซังนะครับมาจากตั้งแต่ปีหกสองแล้วตั้งแต่มีการโพสต์จากเฟซปลอมนะครับท่านผู้ชมว่าเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์นั้นออกมาจัดรายการคืนความสุขให้คนในชาติเมื่อปีหกสองนั้นก็ลามมายันปีหกห้าเลยนะครับท่านผู้ชมที่หลังจากชัชชาติสิทธิพันธ์นั้นชนะการเลือกตั้งนะครับท่านผู้ชมก็สรุปคือโจนูโวก็ยังโดนเฟซปลอมตามปั่นป่วนไม่หยุดยั้งโดยโจนูโวขอฝากถึงชัชชาติหลังเจอเฟซปลอมบุกป่วนนะครับโพสต์เซแรงแล้วก็ทัวร์ลงเป็นหมื่นเลยครับท่านและถามหลังจากนั้นทำอย่างไรจ๊ะเออก็รู้สึกว่าโจนูโวนั้นจะเข้าไปตอบนะเนี่ยบอกอันนั้นเป็นเฟซปลอมอะไรประมาณนี้แต่ประเด็นมันไม่ได้หยุดแค่นั้นนะครับท่านผู้ชมชาวเน็ตกับบล็อกอันของจริงเข้าไปครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีเดี๋ยวจะเอามาแถลงอ๋อแถลงเลยก็ได้โดยโจนูโวเจอเฟซบุ๊กปลอมป่วนอีกโพสต์แซะชัชชาติสิทธิพันธ์จนคนเข้าใจผิดคอมเมนต์เป็นหมื่นดุดประหนึ่งดุดต่างทัวร์ลงแล้วก็ขอฝากบอกคุณชัชชาติแบบนี้นะครับท่านผู้ชมโดยหลังจากที่คุณชัชชาติสิทธิพันธ์นั้นได้เป็นผู้ว่าราชการกทมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นก็ได้มีเฟซปลอมนะครับท่านผู้ชม Facebook ปลอมพร้อมแคปชั่นระบุว่ารถยังติดอยู่เลยอะไรต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมทำไมกทมรถยังติดอยู่เลยชัชชาติสิทธิพันธ์มัวแต่ไปวิ่งอยู่หรือเปล่าวันนี้ก็ของปลอมนะครับท่านผู้ชมนโยบายขายฝันโจนูโวแซะแหลกชัชชาติขายฝันทำไมรถติดอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็พร้อมกับถามชาวเน็ตว่าจะทำอย่างไรดีหลังจากนั้นเพจก็ได้หายไปชั่วครู่ชั่วยามนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าได้ทำการแคปไว้หมดแล้วก็ได้ทำการไปบุกปอทเป็นไปที่เรียบร้อยแล้วก็ต้องติดตามต่อไปส่วนตอนนี้มาที่นายวรงค์กันสักแป๊บนะครับท่านผู้ชมหมอวรงค์ผู้มีสัมพันธไมตรีอันลึกล้ำอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวถามกับใครล่ะจ๊ะกับคชโยธีเฉียบแหลมนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่รู้ว่าจะแหลมไปถึงไหนนะเนี่ยแล้วก็อีกคนนึงก็คืออูหฤทัยนะครับท่านผู้ชมช่วงหลังมานี้รู้สึกว่าจะหายหัวไปไหนไม่แน่ใจเหมือนกันแฟนคลับเรียกร้องถามเรียกร้องอะไรเรียกร้องว่าอยากจะเห็นอูหฤทัยเนี่ยลงสส ถามเป็นอย่างนั้นได้อย่างไรวะเนี่ยบอกว่าหลังจากที่ได้ยินอูแวนโก้นะครับท่านผู้ชมหรือว่าคุณอูหฤทัยนั้นได้ทำการขึ้นเวทีที่ก่อนหน้านี้ในไทยภักดีอะไรทำนองนี้ก็บอกว่าอุ้ยอูแวนโก้นี่ฉายแสงนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ใช่จตุรนต์ฉายแสงแต่อย่างใดชาวเน็ตบางส่วนนะครับก็บอกว่าถ้าเกิดอูแวนโก้เนี่ยลงสสนี่ก็จะทำการเลือกนะครับท่านผู้ชม รอลุ้นกันอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้ทำผือดีครับท่านส่วนตอนนี้มาอัปเดตสถานการณ์เล็กน้อยถึงปานกลางก่อนนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ตอนนี้หมอวรงค์ก็ได้เผยเป็นไปที่เรียบร้อยแล้วถามว่าเผยอะไรบอกเดี๋ยวกำลังจะอ่านหมอลงเผยโคชโยธีที่ลั่นเผด็จการจงเจริญไม่ได้เป็นสมาชิกไทยภักดีแล้วนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นข่าวเด่นในอดีตครับท่านเดี๋ยวเราจะมาแถลงอีกทีแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านตอนนี้รู้สึกว่ามันจะคาราคาซังไม่หยุดยั้งแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่กลุ่มของคุณธรรมนัสพรหมเผ่าเออรู้สึกว่าสิบหกสสหรือเปล่านั้นเนี่ยหรือว่าสิบแปดแล้วว่าจำไม่ได้แล้วก็กลุ่มกวนพรรคเล็กนะครับหรือว่าพรรคปัดเศษต่างๆนานานั้นก็กลายเป็นกลุ่มสิบหกเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะขนลุกสู้แล้วเว้ยเฮ้ยโดยขนลุกสู้หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่มันพาดหัวข่าวมาแบบนี้กลางหกบัญชีดำโหวตคว่ำนะโดยกลุ่มสิบหกฟอครับท่านแต่ว่าข้างหน้านั้นมีขู่ฟอด้วยนะเนี่ยไม่รู้ว่าเหมือนงูเห่าหรือเปล่าไม่แน่ใจกลางหกบัญชีดำโหวตคว่ำเออโหวตคว่ำเว้ยไม่ใช่ว่าโหวตตอนค่ำไม่เกี่ยวครับท่านแล้วก็ปัดข้อกะลาซักฟอกอะไรประมาณนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรควบคู่ขนานมากับธรรมนัสพรหมเผ่าครับท่านก็ได้มีข่าวแพมๆพำๆมานะเนี่ยโดยเล่นข้ามรุ่นเว้ยเฮ้ยจับตาให้อย่างดิบดีนะครับแต่ว่าไม่ต้องจับยายนะจับตาเนี่ยให้ดูดูอะไรโดยสภาส่อเดือดไม่หยุดยั้งครับท่านธรรมนัสนักนัดถกฝ่ายค้านขอเล่นข้ามรุ่นในการซักฟอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับก็ต้องติดตามอีกทีครับท่านโดยกระแสข่าวสังคมไทยวันนี้นั้นเรื่องของธรรมนัสดูเหมือนว่าจะร้อนระอุขึ้นมาไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมแต่บางทีนะก็ต้องดูให้ดีนะเนี่ยว่าอาจจะเป็นมวยล้มต้มคนดูหรือเปล่าโดยจะทำการโหวตไม่ไว้วางใจอะไรทำนองนี้โดยทั้งนี้มีรายงานเข้ามาด้วยว่าธรรมนัสจะขึ้นอภิปรายด้วยตัวเองโดยเฉพาะในส่วนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับท่านผู้ชมหนีไม่พ้นที่จะถูกอภิปรายแน่นอนเพราะต้องรับผิดชอบอยู่แล้วส่วนพลเอกประวิตรนั้นทางพรรคจะไม่ไม่อภิปรายนะครับท่านผู้ชมหรือว่าพลเอกประวิตรนั้นเรียกว่าอภิปรายก็ได้แต่อภิปรายแบบไหนอภิปรายไว้วางใจนะหรือเปล่านั้นไม่ได้มีเขียนบอกแต่ว่าบอกว่าจะไม่อภิปรายพลเอกประวิตรครับท่านก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวว่าทั้งกลุ่มสิบหกนั้นแล้วก็สิบหกของธรรมนัสนั้นรวมกันเป็นสามสิบสองนะครับท่านผู้ชมแต่หลังจากที่ไปพ่ายศึกเลือกตั้งที่ลำปางให้กับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นั้นตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะครบสามสิบสองหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจนะต้องติดตามสถานการณ์อีกทีว่ามันจะเป็นอย่างไรส่วนตอนนี้ครับท่านมาอีกแล้วเว้ยโจนูโวไม่ทนบุกปอทแจ้งความเอาผิดมือมืดปลอม Facebook ซ้ำแล้วซ้ำเล่ากูข่าวหนุนประยุทธ์ให้จัดรายการคืนความสุขให้คนในชาตินะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นข่าวแจ้งออกมาจากปีหกสองครับท่านหลังจากที่ผมเข้าไปสืบค้นนะเนี่ยโดยมีคนติดตามอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสี่คนซึ่งเป็นเพจปลอมอีกแล้วโจนูโวเป็นผู้เรียกร้องให้ประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีให้จัดรายการคืนวันศุกร์เหมือนเดิมอะไรประมาณนี้ ล่าสุดก็เพจนั้นได้ทำการอันตรธานหายไปในสายลมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็บอกว่า Facebook ของตนเองนั้น Facebook จริงๆนี้ก็จะเป็นเฟซส่วนตัวนะครับท่านผู้ชมจะเห็นเฉพาะบรรดาเหล่าเพื่อนๆอะไรทำนองนี้ก็ต้องจับตามองนะครับท่านทำไมต้องจับตามองเพราะว่าโดนไม่หยุดหย่อนเลยเว้ยเฮ้ยถามโดนอะไรจ้าทัวร์ลงนะสนั่นลั่นทุ่งกันเลยทีเดียวยิ่งกว่ารถทัวร์มาจอดเทียบท่าปั๊มน้ำมันนะครับแล้วก็จะไปเข้าห้องน้ำขนาดนั้นเลยทีเดียวโจนูโวฝากถึงชัชชาติหลังเจอ Facebook ปลอมป่วนโพสต์แซะแรงแล้วก็คอมเมนต์เป็นหมื่นนะครับท่านผู้ชมเปรียบประหนึ่งดุนดังทัวร์ลงเลยก็ว่าได้โดยปลอมใครรู้จักคุณชัชชาติกรุณาฝากบอกด้วยนะครับเฮ้ยประกาศประกาศโดยโจนูโวฝากถึงชัชชาตินะเนี่ยให้เก็บหลักฐานดำเนินคดีไหมครับพร้อมแคปชั่นระบุปลอมใครรู้จักคุณชัชชาติกรุณาฝากบอกด้วยครับกำลังดำเนินคดีเพจนี้อยู่นะครับท่านผู้ชมงานนี้ก็มีหลายคนเข้ามาให้กำลังใจบ้างก็มองว่าโจนูโวโดนปลอม Facebook บ่อยๆมากจริงๆนะครับท่านผู้ชมอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวนับมาตั้งแต่ปีหกสองนั้นก็โดนอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าเป็นผือดีครับท่านก็เป็นการออกมาอย่างไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมที่โชว์อยู่นี้ก็คือข่าวปลอมต่างๆนานาเอ้ยไม่ใช่เออใช่จากเฟซปลอมนะครับท่านผู้ชมแล้วส่วนเฟซจริงเป็นอย่างไรเฟซจริงเข้าไปชี้แจงแล้วยังไงโดนบล็อกครับท่าน <laughs> ไม่รู้อีทำผือดีนะครับส่วนตอนนี้มาที่นายวรงค์ก่อนเว้ยเฮ้ยต้องเปิดให้ดูภาคนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวท่านทั้งหลายนั้นจะหาว่าผมนั้นปลอมอีกโดยนายวรงค์พร้อมเป็นนายกนะครับอืมไปไม่ออกบอกไม่ถูกเลยเว้ยเฮ้ยโดยหลังจากเปิดตัวไทยภักดีสุดแสนยิ่งใหญ่หมอวรงค์ก็ลั่นเที่ยพร้อมเป็นนายกรัฐมนตรีนะก็ต้องติดตามว่าจะเข้าสภาได้หรือเปล่านั้นไม่แน่ใจแต่ว่าเมื่อวานเมื่อวานซืนนั้นได้ออกมาบัฟแหลกนะครับเรียกว่าน็อกมืดกันเลยทีเดียวก็อาจจะว่าได้นะเนี่ยถามประเด็นอะไรจ้าบอกว่าแม้แต่เพื่อไทยแล้วก็พลังประชารัฐนั้นก็ไม่สามารถที่จะสู้หมอวรงค์ได้นะมันเรื่องอะไรเออบอกว่าพรุ่งนี้รวยถามแล้วมันจะรวยได้อย่างไรวะเนี่ยทำไมวันนี้ยังจนอยู่เลยไอ้พรุ่งนี้ก็มาหลายวันแล้วบอกว่าพรรคไทยภักดีของเรานั้นมีความคิดนอกกรอบเออแล้วก็ไม่บูชาอะไรเป็นตัวบุคคลอะไรประมาณนี้นะไอเราอ่านไปก็งงเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านก็ไม่รู้ไอ้ทำผือดีแต่ที่แน่ๆหลังจากที่ตัดสัมพันธไมตรีนะที่มีกับโคชโยธีเสียบเฉียบแหลมนั้นหมอวรงค์ก็ได้เผยครับท่านหลังจากที่โคชโยธีข่าวเด่นในอดีตวันนี้นั้นได้ออกมา Facebook ไลฟ์นั้นโดยออกมาบอกว่าผดกจงเจริญอะไรประมาณนี้ก็เป็นที่น่าติดตามครับท่านแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือพูดผิดแล้วพูดผิดอีกอะไรประมาณนี้โดยโคชโยธีขึ้นเวทีไทยภักดีวาทะดุดันเว้ยเฮ้ยยอมพีเพื่อชาติแต่กลับพูดผิดแล้วผิดอีกนะโดยเจ้าของวลีปลดแอกแต่ว่าปลดแอกที่ว่านี้กลายเป็นปลดแอกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมปลดแอกแล้วก็เติมไม้ตีไปบนออ่างโดยเจ้าของวลีปลดแอกเว้ยเฮ้ยขึ้นเวทีไทยภักดีประกาศก้าวยอมพีเพื่อชาติแต่งานนี้เออมีช็อตเด็ดเว้ยเฮ้ยพูดผิดสัมพันธไมตรีดันเปลี่ยนเป็นสัมพันธไมตรีจนกลายเป็นโมเมนต์นะครับท่านผู้ชมที่ชาวเน็ตนั้นแห่บันเทิงเริงลื่นอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ อ่าเมื่อกี้นั้นแล้วโคชโยธีสัมพันธ์ทำไมติดสัมพันธ์ทำไมแต๊ดเป็นไปที่เรียบร้อยแล้วนั้นนายวรงค์ว่าอย่างไรบ้างหลังจากที่โคชโยธีได้ทำการ Facebook ไลฟ์นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้ประกาศว่าลั่นว่าผดกจงเจริญหมอวรงค์ก็เผยไว้เฮ้ยโคชโยธีที่ลั่นคำนี้ออกมาเนี่ยไม่ได้เป็นสมาชิกไทยภักดีแล้วอ้าวเฮ้ยแตกกันแล้วเว้ยเฮ้ยไม่รู้อีแหลงผือนะครับท่านผู้ชมโดยมีข้อความระบุถึงการพูดคุยกับนายวรงค์เนี่ยแกนนำกลุ่มไทยภักดีซึ่งในตอนนั้นภายหลังจากที่โคชโยธีแกนนำกลุ่มอะไรว่าเยาวชนช่วยชาตินะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่รู้ช่วยชาติทำอะไรนะเนี่ยโดยน้องโคชโยธีนั้นก็เป็นคนดีเเขาก็ยังเป็นในนั้นอยู่นะครับท่านผู้ชมโดยเผด็จอะไรจงเจริญประชาจงพินาศอะไรประมาณนี้เออหมอวรงค์ตอบอย่างไรหมอวรงค์ตอบว่าเออวันนี้ผมถามหมอวรงค์ว่าโคชโยธี Facebook ไลฟ์ประกาศแบบนี้สะท้อนอะไรหรือไม่แล้วก็กล่าวซ้ำๆเนี่ยประชาธิปไตยจงพิอะไรสักอย่างนะครับท่านผู้ชมสะท้อนจุดยืนของกลุ่มหรือไม่หมอวรงค์ก็ได้ตอบออกมาทันควันบอกน้องเขาไม่ได้เป็นสมาชิกของกลุ่มนะผมไม่ทราบนะเออกูไม่เกี่ยวว่ะชิ่งก่อนเอ้ยไม่ใช่ยังยังถามทำไมยังมันไม่เห็นนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเอี้ยวตัวมาทางนี้แล้วก็จะเอี้ยวมาทำไมก็ไม่อาจแน่ใจก็เลยต้องย้ายจากทางขวามาทางซ้ายนะครับท่านผู้ชมมันก็จะตรงล็อกอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็ได้มีการออกบอกผมไม่ทราบต้องไปคุยกับเขาเองบางครั้งความเป็นเด็กอะไรประมาณนี้แล้วก็แฮชแท็กปอปาแฮชแท็กหมอวรงค์ไทยภักดีโคชโยธีเลื่อยเปื่อยเฉยแฉะนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ต้องติดตามอีกทีว่าจะกลับมาสานฝันได้หรือไม่อย่างไรไม่อาจแน่ใจครับท่านแต่หลังจากที่หมอวรงค์ประกาศก้าวจะเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นวันนี้ก็ออกมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยถามว่าเรื่องอะไรเออไม่รู้เหมือนกันเว้ยเฮ้ยมันออกมาแพร่มทุกวันเลยบอกว่าเนี่ยเออทำมาแล้วยุคยิ่งลักษณ์ครับท่านโดยนายวรงค์เปิดแปดตำราผลักดันนายกให้ติดหลางนะครับท่านผู้ชมฝ่ายค้านฟังทางนี้แต่ก็ไม่รู้นะว่าฝ่ายค้านเขาจะฟังหรือเปล่านายวรงค์กลางแปดตำราซักฟอกทำนายกอะไรนั้นมาสำเร็จแล้วในยุคปูนะครับท่านผู้ชมติดหลังอะไรประมาณนี้ก็เลดอิทบีข้ามผ่านไปดีกว่าครับท่านถามทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะจ้าบอกอ้าปากไปก็เมื่อยนะครับท่านผู้ชมหัวงงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีส่วนตอนนี้สถานการณ์ของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นั้นรู้สึกว่าจะ top form เป็นพิเศษนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ตอนนี้นั้นสำนักข่าวที่แจ้งมานี้คือกระปุกนะครับท่านผู้ชมได้มีประชาชนบางกลุ่มนั้นเนี่ยทนไม่ไหวเว้ยเฮ้ยเมื่อสักประมาณเดือนที่แล้วคือยี่สิบสามพฤษภาคมปีหกห้านะครับท่านผู้ชมช่วงที่มีการเลือกตั้งหลังจากวันที่เลือกตั้งผู้ว่าราชการกทมหนึ่งวันนั้นโดยทนไม่ได้โดยมีการโพสต์โวยชัชชาติได้เป็นผู้ว่ากทมแล้วก็มีบางกลุ่มนะครับร้องขอให้ทำการรปหอีกยึดอำนาจอะไรทำนองนี้ลั่นให้หยุดวงจรอุบาทอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแชร์สนั่นลั่นทุ่งเว้ยเฮ้ยไม่รู้ว่ากรุ๊ปไลน์ไหนชาวเน็ตโพสต์โวยชัชชาติชนะเลือกตั้งได้เป็นผู้ว่าร้องอยากให้มีการยึดไอ้นั้นอีกนะครับท่านผู้ชมประเทศเราถูกทำร้ายเพราะประชาธิปไตยชั่วอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีครับท่านก็ไม่ที่น่าติดตามนะครับท่านผู้ชมว่ายังมีคนที่คิดแบบนี้อยู่ได้อีกนั้น ไม่อาจแน่ใจว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นั้นได้อยู่ในสปอตไลท์มาอย่างเนิ่นนานเหลือเกินหลังจากที่ได้เป็นผู้ว่าราชการกทมแล้วนั้นไอ้กลุ่มโจมตีก็เที่ยวหาเรื่องไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมบางกลุ่มก็บอกว่าจับผิดบางกลุ่มก็บอกว่าจับถูกสุดท้ายไม่รู้ว่าจับอะไรนะครับท่านผู้ชมแต่ก็ได้มีประชากรบางส่วนนั้นก็บอกว่าเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีถามมันดีอะไรดีที่ว่าตอนฝนตกแต่ละทีนั้นก็จะมีผู้ช่วยนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องไปจ้างใครให้มาสืบหาหาอะไรส่งหาน้ำท่วมนะครับท่านผู้ชมแล้วก็หลังจากที่คุณชัชชาติสิทธิพันธ์นั้นได้ทำการสวมชุดขยะนั้นสลิ่มแน่นอกเว้ยเฮ้ยบอกว่าเนี่ยสร้างภาพหรือเปล่าอะไรทำนองนี้มันใช่หน้าที่ผู้ว่าหรือไม่อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านว่ามันดีแหลงผือดีแต่ที่แน่ๆหลังจากดราม่าเลือลาคารากสังเรื่องการฉายหนังกลางแปลงได้ไม่ได้อะไรนั้นกรณีคุณวัดวัลยางกูลนะครับท่านผู้ชมหรือว่าสอร้อยของเรานั้นโดยอันนี้ปลัดสาธารณทุกข์เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวอ่านใหม่มาปลัดสาธารณสุขเชิญชัชชาติหารือรับมือโควิดครับท่านแล้วก็กทมขอให้ลดกิจกรรมเสี่ยงนะครับท่านผู้ชม ลดกิจกรรมเสี่ยงแพร่รับเชื้อแล้วก็เตรียมโรงพยาบาลทุกสังกัดรองรับการรักษาครับท่านโดยหากท่านใดยังไม่ได้ทำการโดนติดโควิดนั้นท่านจงระวังไว้ให้อย่างดิบดีนะครับท่านผู้ชมส่วนผมโดนหรือยังไอเรายังรอดมาได้นะครับท่านผู้ชมซีซั่นทุกซีซั่นยังผ่านมาได้ยังไม่ได้ทำการติดแต่อย่างใดก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าเมื่อไหร่นั้นจะโดนง่าไปแดกหัวกระบาลหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจส่วนตอนนี้เด่นในอดีตมาอีกแล้วถามทำไมไม่มีในอนาคตบ้างวะเนี่ยวันนี้สำนักข่าวเหมือนกับพร้อมใจกันปิดนะครับท่านผู้ชมเปิดเข้าไปดูนั้นมีอยู่ประมาณ หกเจ็ด ข่าวผมก็ไม่รู้ไอ้ทำผือดีแล้วแต่ละข่าวนั้นก็เป็นข่าวของพลเอกประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมบอกมา แล้วก็ออกมาต่างๆนานาส่งอะไรวะส่งความเป็นห่วงเป็นใยคนนู้นส่งความเป็นห่วงเป็นใยคนนี้นะครับท่านผู้ชมแต่ก็ไม่พลาดครับท่านไม่ได้ออกจากปากตัวเองหรือเปล่าไม่แน่ใจอาจจะมาจากนายธนกรวังบุญคงชนะอันนั้นก็เล่นบีข้ามผ่านไปก่อนส่วนตอนนี้เหล่าบรรดาสาวกครับท่านคิดถึงอูหฤทัยอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวไอ้ผมก็คิดถึงนะเนี่ยว่าทำไมอูมันหายไปไหนวะช่วงนี้อ่าแต่ว่าเจอแล้วเว้ยเฮ้ยแต่อันนี้ในอดีตอีกแล้วโดยไม่ใช่เพราะโชคช่วยโดยอูหฤทัยครับท่านยกประยุทธ์เนี่ยสุดยอดกลยุทธ์ทางการทูตฮะ โอ้โห เรื่องจริงครับท่านตาไม่ได้ฝาดหูไม่ได้เพี้ยนแต่อย่างใดโดยอูหฤทัยชูประยุทธ์เนี่ยสุดยอดกลยุทธ์ทางการทูตไทยรอดมาได้ไม่ใช่เพราะว่าโชคช่วยนะครับท่านผู้ชมเอาแล้วมึงไม่รู้ว่าโชคไหนนะครับท่านผู้ชมโชคโชนหรือว่าโชคโยกเก่งอะไรประมาณนี้หรือเปล่าอันนั้นไม่ใช่ครับท่านอันนั้นเป็นหนึ่งในผู้สื่อข่าวไว้ทีวีนะครับท่านผู้ชมคุณโชคตอนนี้ก็รู้สึกว่า มีนานาโทรเข้าไปนะเนี่ยแต่ว่ารายการนี้ยังไม่มีการเปิดสายนะครับท่านผู้ชมกลัวเดี๋ยวจะโดนโทรเข้ามาด่าแล้วมันจะเป็นเรื่องใหญ่ก็ไม่รู้จะทำผือดีนะครับท่านผู้ชมก็ออกมาสนับสนุนอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวพร้อมกันนั้นอู้ยังได้โพสต์นะครับท่านผู้ชมที่ผ่านมาจากอดีตถึงปัจจุบันไทยรอดมาได้ไม่ใช่เพราะโชคช่วยจะต้องทำอย่างไรวางตัวอย่างไรเพื่อให้ประเทศอยู่อย่างสงบสุขและสันติรอดพ้นจากหายนะและยึดอำนาจมาทำไมหายตัวยังยังถามทำไมไม่เห็นต้องเอี้ยวตัวไปข้างหลัง ก็มีการโชว์ภาพนะครับท่านผู้ชมได้ไปจับมือกับเอ่อประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินสีจิ้นผิงหรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วก็โอ้อีกหลายหลายคนนะครับท่านผู้ชมอืมก็เป็นที่ออกมาอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านสำหรับอูหฤทัยนั้นส่งผลให้บรรดาแฟนคลับนั้นต่างคิดถึงนะครับท่านผู้ชมแต่แฟนคลับที่ว่านี้ไม่ใช่แฟนคลับไล่แต่อย่างใดแต่หนึ่งจุดที่น่าสังเกตตอนนี้หลายๆพรรคการเมืองรวมถึงลูกเลี้ยงสุเทพด้วยซึ่งไปเข้าพรรคอะไรแล้ววะเนี่ยเออพรรคเก่าของแลมโบ้นะครับท่านผู้ชมไปเราก็จำไม่ได้แต่ถ้าเกิดผวนได้แล้วมันจะจำครับท่านแต่ถ้าเกิดผวนไปนั้นความหมายมันจะผิดนะครับท่านผู้ชมก็ได้มีเหล่าบรรดากวนนกหวีดกปปสลอดช่องเออส่วนใหญ่นั้นจะสอบยากนะครับท่านผู้ชมหรือว่าชนะยากนะครับรอบที่แล้วนะก็เป็นสสสอบตกมากมายก่ายกองหรือเปล่านั้นไม่มีในข่าวนะอย่าไปพูดก็ได้ออกมารวมตัวพรรคนี้ไม่หยุดยั้งแล้วที่น่าสังเกตเป็นพิเศษไว้เฮ้ยหลังจากที่นายสุเทพนั้นออกมาสนับสนุนนายสกลทีนะครับท่านผู้ชมในการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกทมนั้นสกลทีก็น่าจะได้คะแนนเยอะกว่านี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเนี่ยแต่หลังจากสุเทพออกมาครับท่านสนับสนุนสกลทีสนับสนุนสกลทีอย่างงู้นอย่างนี้สุดท้ายชิบหายเลยนะครับท่านผู้ชมก็หลายพรรคตอนนี้ทั้งลูกเลี้ยงของนายสุเทพซึ่งก็คือนายเอกนัฏพร้อมพันธ์นั้นหรือว่าที่ชื่อเล่นชื่อขิงอะไรทำนองนี้แต่ก่อนอยู่ประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมตอนเป่านกหวีดนะก็เดินตามมีเทือกอย่างไม่หยุดหย่อนเลยนะเนี่ยถือกระสอบอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วถามมันมีอะไรบอกว่าไปเข้าพรรคใหม่เนี่ยของนายแลมโบ้เออแล้วก็บอกว่าพรรคนี้ไม่เกี่ยวกับนายสุเทพนะครับท่านผู้ชมแล้วก็บอกว่าสุเทพนั้นก็อยู่ส่วนของสุเทพอะไรไปก็มีที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวว่าเอ๊ะทำไมมันแปลกประหลาดแบบนี้วะเนี่ยทำไมลุงกำนันของผมไม่มีใครเอ็นนั้นแล้วอยากจะสังฆกรรมด้วยอะไรประมาณนี้ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอีกทีว่ามันจะออกมาโผล่หัวกระบาลเมื่อไหร่สำหรับเอ่อเอ่อสุเทพครับท่านก็ไม่รู้อีแหลงผือดีนะครับท่านผู้ชมส่วนเมื่อวานนี้ได้แถลงไปแล้วครับท่านหลังจากที่มติชนออกข่าวนะครับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ลั่นขอโทษก็ไม่จบเนี่ยหึ่มลุยยุบทิ้งสมาคมศรีสุวรรณแฉรับงานได้ที สามพัน ห้าพัน ก็เอาอะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากรายการโหนกระแสนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายนั้นโดนทนายอนันตชัยต้อนไปทีหนึ่งแล้วนะเนี่ยศรีสุวรรณตอบไม่ถูกเลยงึกงึกงักงักนะครับท่านผู้ชมไอเราก็นั่งหัวเราะแทบอืมแทบเหนื่อยกันเลยทีเดียวก็ว่าได้เอาเป็นว่าประมาณนี้ดีกว่าก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นั้นบอกศรีสุวรรณนั้นดันมาทะลึ่งกับผมก็เลยต้องฟ้องไปหน่อยถามเท่าไหร่ละหน่อยนั้นสิบล้านนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอีกทีเออแล้วถึงตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างสำหรับเอปรินาโดยเอปรินามาแล้วจ้าแต่อันนี้เออเจ็ดเมษายนนะครับท่านผู้ชมข่าวเด่นในอดีตอีกแล้วโดยปรินาหมุนหมองไม่หยุดยั้งเว้ยเฮ้ยตัดพ้อไม่มีสภาให้ไปไม่มีไก่ให้เลี้ยงเป็นคนว่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับท่านผู้ชม ก็อันนี้ก็เป็นการว่างงานหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจครับท่านแต่ปากช่วงนี้ก็ยูรู้สึกว่าจะว่างไปด้วยแล้วไม่เหลืออะไรเลยปรินาสุดเคว้งตัวชาเพราะไม่มีสภาให้ไปไม่มีไก่ให้เลี้ยงแต่ว่าเดี๋ยวเอาไปติดต่อพลเอกประยุทธ์นะเนี่ยเดี๋ยวได้ไก่สองตัวหรือจะสามตัวนั้นก็ช่างมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมก็ส่วนโจนูโวนั้นเรียกร้องให้มีการจัดรายการคืนความสวยเอ้ไม่ใช่คืนความสุขให้คนในชาตินั้นสุดท้ายก็เป็นเฟซปลอมนะครับท่านผู้ชมโดนเฟซปลอมเยอะอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวสำหรับโจนูโวจนถึงกระทั่งโดนทัวร์ลงเป็นหมื่นนะครับก็ไม่รู้อีแหลงผือดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม